สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoondragonTarot นะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาเปิดไพ่เสี่ยงคำทำนายนะคะว่า ภายในเดือนนี้คุณจะมีโชคอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ มีให้เลือก 6 กองนะคะ วันนี้ให้เพื่อนๆใช้ใจเลือกนะคะ ใบไหนที่ดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ แล้วเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองแรกนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะก็จะเป็น Ace of Wands Four of Swords Eight of Swords นะคะ The Sun Six of Cups ไพ่นะคะ ถ้าในด้านการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่โดดเด่นนะคะ จะโดดเด่นเรื่องการงานนะคะ การเจรจา การติดต่อนะคะ อาจจะมีบุคคลนะคะที่มีหน้าที่การงานสูงกว่าหรือเป็นผู้ใหญ่นะคะ ให้ของกำนัลหรือให้ของขวัญ หรือมอบหมายงานชิ้นสำคัญให้นะคะ ก็จะไม่โดดเด่นเรื่องโชคลาภหรือการเสี่ยงซื้อหวยซื้อเลขนะคะ จะไปในทางการงานมากกว่านะคะ เป็นการงานหรือไม่ก็เป็นแบบ ญาติให้ตังนะคะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ซื้อของขวัญของฝาก นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องงานนะ โอเค ไม่รู้พูดไปยังเรื่องงาน โอเค มาต่อที่กองที่2ค่ะ ไพ่ที่เปิดได้นะคะ King of Swords Devil นะ Five of Pentacles Nine of Wands The Fool นะคะ โชคลาภในช่วงนี้ไม่โดดเด่นเลยนะคะ แต่จะมีก็เป็นแค่ เรื่อง หน้าที่การงานนะคะ เป็นเรื่องหน้าที่การงาน หรือมีผู้คนช่วยเหลือนะคะ ในด้านการงาน หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้พบเจอคนที่ถูกตาต้องใจนะคะ เป็นคนที่ มีบุคลิกลักษณะที่คุณต้องการอยู่บ้างนะคะ แต่ไม่ใช่สเปคทั้งหมดที่คุณต้องการนะ ก็คือจะมีคนเข้ามา ยื่นมือนะคะ ยื่นเข้ามาผูกสัมพันธไมตรีนะคะ เข้ามาเรียนรู้รู้จักนะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ เป็นใครที่ อาจจะเพิ่ง เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ โอเค มาตอนที่กองที่3ค่ะ กองที่ 3 ได้ The World นะคะ Page of Swords Two of Cups Six of Pentacles Seven of Wands กองนี้ก็ไม่โดดเด่นนะคะ เรื่อง โชคลาภอะไรนะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ 30% ที่จะมีโชคนะคะ จากการเสี่ยง แต่ว่า อันนี้นะคะเหมือน แรงดึงดูดนะคะ มันจะมีแรงดึงดูด ที่ทำให้คุณได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ ไวขึ้นนะคะ จักรวาลกำลังเร่งมือนะคะ ดึงดูดคนที่ เป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ดึงดูดให้เข้ามาพบเจอคุณไวขึ้นกว่าเดิมนะคะ กองนี้นะ โดดเด่นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ถึงจะยังไม่เจอนะคะ แต่มันมีการ เร่งคนที่ใช่มานะคะ โดยจักรวาลนะคะ ไม่ใช่คนที่คุณเคยไปร้องขอไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดสรรมาให้คุณด้วยตัวเองค่ะ โอเค เรามาต่อที่กองที่4ค่ะ กองที่4นะคะ Nine of Cups Six of Swords Four of Wands Justice Hermit นะคะ อันนี้ ไพ่นะคะ บ่งบอกว่า ยังไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงทายนะคะ แต่จะมี โชคลาภจาก ผู้คนที่ นำบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณนะคะ อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ คุณนะคะอาจจะมีโอกาส ได้ ทำบุญได้ นั่งสมาธิสวดมนต์อะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ คือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มาคอยฟังคำสวดมนต์ของคุณ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ มีพลังงานแรงกล้ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นผู้ใหญ่เลยนะคะ ที่มาคอยฟังนะคะ กองนี้ก็โดดเด่นเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพสายฮินดูนะคะ เทพสายฮินดูนะคะ แล้วก็พระนะคะ พญานาคบ้างประปรายนะคะ แต่จะโดดเด่นในทางเทพสายฮินดูมากกว่านะคะ องค์ที่เป็นผู้ชายนะ พระพิฆเนศ พระศิวะ และอื่นๆนะคะ ท่านจะมารวมตัวกันเพื่อฟังคำสวดของคุณนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ Three of Cups Page of Cups The Magician Six of Wands Temperance ถ้าในด้านการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่โดดเด่นค่ะ ไม่มีโชคทางด้านการเสี่ยงดวงนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณฝันแล้วคุณซื้อตามที่ฝันนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะว่าจะถูกนะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ฝันแล้วคุณนึกเลขเองอะค่ะ โอกาสที่จะถูกนะคะ ก็เป็นไปได้น้อยค่ะ ถ้าฝันแล้วมีใครมาบอกในฝันนะคะ นะ ถ้าใครมาพูดให้คุณฟังในฝันว่าเป็นเลขอะไรเลขอะไรนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกเยอะมากนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกสูงมากหวยอะ่ะ โอเคนะคะ ตอนที่กองถัดไป กองสุดท้ายนะคะ Eight of Cups King of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Cups Two of Swords นะคะ ไพ่กองนี้นะคะ ไม่ได้โดดเด่นเรื่องการเสี่ยงโชคนะ แต่จะเป็นในเรื่องการค้าขายหรือการ ทำธุรกิจต่างๆนะคะ จะไปได้ดีมากขึ้นนะคะ ในด้านการทำธุรกิจ ในสิ่งที่คุณชอบนะคะ สิ่งที่คุณหลงไหลที่จะทำมัน ไม่ใช่สิ่งที่คุณถูกบังคับให้ทำ นะคะ สิ่งที่ทำสิ่งที่คุณรักนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะประสบผลสำเร็จ คุณจะรู้สึก มีความสุขที่ได้ทำนะคะ แล้วเงินจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ ทุกสิ่งที่คุณชอบและคุณลงมือทำ คุณเห็นลู่ทาง คุณเห็นอนาคต คุณเห็นตัวคุณในอนาคตว่าตัวคุณมีความสุขนะคะ แล้วเงินจะมาหาคุณเอง คนกองนี้นะคะ สามารถ เรียกแรงดึงดูด เรียกเงินเข้ามาหาคุณได้ ถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย